สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ นะครับวันนี้เราก็ มาดูหุ้นนะครับ PT กันบ้างนะครับ ว่าตัวเลขงบการเงินนะครับมีความน่าสนใจหรือไม่เป็นประการใดนะครับ หุ้นเกี่ยวกับพลังงานเนี่ยนะครับ มีงบการเงินน่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ กาแฟนะครับพันธุ์ไทยนี่ก็ มาแรงมากๆนะครับ เรามาดูลักษณะธุรกิจของ PT ก่อนนะครับ ก็ประกอบด้วย 8 กลุ่มธุรกิจนะครับ อันนี้ก็ จะมีในส่วนของการจำหน่ายนะครับน้ำมันอย่างนี้นะครับ ธุรกิจค้าปลีกน้ำมันแล้วก็กลุ่มธุรกิจจัดจำหน่ายก๊าซนะครับ LPG พลังงานทดแทนอย่างนี้นะครับ กลุ่มธุรกิจขนส่งนะครับโลจิสติกแล้วก็5ก็กลุ่มธุรกิจบริหารและก็จัดการระบบนะครับแล้วก็6ธุรกิจอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กลุ่มธุรกิจศูนย์บริการและก็ซ่อมบำรุงรถยนต์กลุ่มธุรกิจบริการอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-money นะครับอันนี้ก็ เป็นลักษณะธุรกิจแบบคร่าวๆนะครับเพื่อนๆไปเจาะรายละเอียดในรายงานประจำปีนะครับ Market Cap ก็ 15,000 ล้านนะครับโดยประมาณนะครับเข้ามาปี 2556 นะครับ ก็ประมาณ 10 กว่าปีนะครับ ในส่วนของ ตัวเลขนะครับที่เรานะครับควรพิจารณากันก็ในส่วนของ EBITDA นะครับ มูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไรก่อนต้นทุนทางการเงินคือดอกเบี้ยภาษีนะครับค่าเสื่อมราคาค่าตัดจำหน่ายนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 9.31 เท่านะครับในส่วนของกรอบราคา 52 สัปดาห์ High Low นะครับก็ 10.40 บาทนะครับแล้วก็ต่ำสุดก็ 5.49 บาทอย่างนี้นะครับ PE ก็ อยู่ที่18 เท่ากว่าๆนะครับแล้วก็มูลค่าเมื่อเทียบกับ นะครับ กำไรนะครับเมื่อเทียบกับราคานะครับอันนี้ price to book value นะครับในส่วนของหุ้น PT นั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียด นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ถ้าเราดูนะครับตัวเลขนะครับก็จะมีเงินสดอยู่ราวๆ 2,500 ล้านนะครับ แล้วก็เงินเบิกเกินบัญชีในรอบปีบัญชีเนี้ยอยู่ที่ 4,000 กว่าล้านนะครับเจ้าหนี้การค้าก็ 13,500 กว่าล้านนะครับ เงินที่จะต้องนำไปชำระหนี้นะที่ถึงกำหนดชำระเนี่ยภายในปีบัญชีนี้อีก 3,000 ล้านนะครับ เราดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยก็อยู่ราว 7,000 กว่าล้านนะครับ แล้วในส่วนของหนี้ที่ไม่มีภาระดอกเบี้ย 13,000 กว่าล้านอันนี้ก็ต้องนำไปชำระเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอำนาจต่อรองขนาดไหนอันนี้ไม่มีภาระดอกเบี้ยก็จริงแต่ก็เป็นหนี้นะครับ หนี้สินทางการค้าอย่างหนึ่งก็คือเจ้าหนี้การค้านะครับในส่วนของหนี้สินรวมทั้งหมดเลยทั้งบริษัทเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 44,800 ล้านนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้น 9,000 กว่าล้าน ใช้เลเวลเลทสูงมากๆนะครับพอสมควรเลยนะครับในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับเพราะว่าหนี้หมื่นกว่าล้านนะครับหนี้ 40,000 กว่าล้านแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้น 9,000 ล้านนะครับไม่ถึงหมื่นล้าน อันนี้ก็เราจะไปดูในส่วนของ ตัวเลข อัตราส่วนทางการเงินที่แบบสรุปว่าฐานะทางการเงินสุขภาพของบริษัทแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเราก็ดูในส่วนของสภาพคล่องนะครับ สภาพคล่อง ของบริษัท PT นะครับ PTG เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึง CR นะครับสภาพคล่องถ้าเราต้องการนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ2ขึ้นไปเนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้นะครับถือว่าสุขภาพเนี่ย แย่มากๆนะครับก็คือมันต่ำกว่า1แล้วก็ต่ำกว่า 0.5 ไปอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น เกิน1ไปเยอะไหมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มัน4เท่ากว่านะครับ4เท่ากว่า คราวนี้เราก็ ไปดูว่ามันมีตัวช่วยเยอะไหมนะครับอย่างเช่นพวกเจ้าหนี้การค้าแล้วก็ในเรื่องของวงจรเงินสดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของหุ้น PT เนี่ยนะครับ ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยนะครับ ใช้ระยะเวลานะครับประมาณ4เดือน5เดือนนะครับ4เดือน5เดือน6เดือนอย่างเงี้ยนะครับกว่าเงินจะไหลเข้าสู่กิจการหรือบริษัทแล้วเงินไหลออกเนี่ยเร็วมากก็คือต้องนำไปชำระพวกเจ้าหนี้การค้าเนี่ยนะครับ ระยะเวลาชำระเจ้าหนี้การค้าเห็นไหมครับอยู่ราว10กว่าวัน20วันนะครับถือว่า ธุรกิจแบบนี้ไม่มีความได้เปรียบนะครับไม่มีอำนาจต่อรองนะครับแล้วก็ สุขภาพเนี่ย สุขภาพหุ้นตัวนี้ถือว่าแย่จริงไม่ใช่แย่หรอกนะครับตัวเลขในส่วนของสภาพคล่องงบดุลนะครับมันอ่อนแอนะครับแล้วก็วงจรเงินสดนะครับเงินไหลเข้าสู่กิจการก็ช้ามากเงินไหลออกเนี่ยไวมากนะครับอันนี้ถ้าเราดูจากตัวเลขเนี่ยนะครับ7ต่อ1ถือว่าโอ้โหแบบน่าเป็นห่วงมากอาการน่าเป็นห่วงนะครับ ในส่วนของหุ้นตัว PT นี้งบกระแสเงินสดเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นบวกไหมเป็นบวกโอเคดีนะครับในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับกิจกรรมการลงทุนนะครับ บางปีก็ลงทุนสูงนะครับรายได้ นะครับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานก็น้อยกว่าอยู่ปีหนึ่งนะครับน้อยกว่าอยู่ปีหนึ่ง ลงทุนค่อนข้างจะนะครับ สูงต่อเนื่องทุกปีนะครับแล้วก็ในส่วนของกำไรจากการดำเนินงานก็เหนือกว่าอยู่นะครับแต่ว่าบางปีก็น้อยกว่าไม่ได้มากอะไรนะครับในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สรุปแล้วงบดุลอ่อนแอนะครับงบดุลอ่อนแอเราก็จะไปดูในส่วนของภาพรวมของบริษัท PTG กันบ้างนะครับหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาจาก5บาทกว่าที่ลงไปต่ำสุด5บาท45ปัจจุบันนี้วันนี้9บาท4 9บาท25สตางค์ถือว่าปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับเยอะเยอะเยอะนะครับ เกือบ 100% ละนะครับถ้า10บาทนะครับถ้า10บาทกว่าๆนี่ก็ตีไว้11บาทนะครับก็จะ 100% ละนะครับในส่วนของ หุ้น PT นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับกำไรสุทธิเนี่ย190ล้าน นะครับรายได้ 57,534 ล้าน เราลองหาดูนะครับว่ามันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ190นะครับหารด้วย 57,534 ล้านอย่างนี้นะครับคูณด้วย100นะครับ ก็มันเป็นลักษณะธุรกิจที่กำไรสุทธินะครับต่อยอดขายเนี่ย ค่อนข้างจะน้อยมากก็คือไม่ถึง 1% นะครับก็คือ1ใน3ของ 1% อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับรายได้ในสูงนะครับมันเป็นลักษณะธุรกิจน้ำมันเนี่ยนะครับต่อหน่วยเนี่ยกำไรน้อยนะครับเน้นขายเยอะอย่างนี้นะครับ จุดที่น่าเป็นห่วงก็คือถ้าเราดูภาพรวมแล้วนะครับ กำไรสุทธิ ต่อหุ้นเนี่ย นะครับไม่ถึง 10% รายได้รวมนะครับดูตรงนี้นะครับ รายได้แสนกว่าล้านแล้วก็มีการเติบโตขึ้นอยู่นะครับแต่กำไรสุทธิเป็นยังไงนะครับกำไรสุทธิ ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ 1,000 ล้านนะครับ900 กว่าล้านอันนี้900 กว่าล้านแล้วก็1,000 ล้านอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราดูนะครับมันจะทรงๆนะครับนิ่งๆนะครับ มันมีเจ้าอื่นด้วยนะครับปตท.บางจากโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซัสโกด้วยนั้นส่วนแบ่งตลาดเนี่ยมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะกลายเป็นหุ้นแบบนิ่งๆละมันไม่เติบโตละนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับรายได้ 130,000นะครับ กำไรเป็นพันล้าน นะครับแต่รายได้ 200,000 ล้านนะครับ กำไรก็ยังอยู่ที่พันล้าน อันเนี้ยเรามองเห็นอะไรไหม เรามองเห็นว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่กำไรสุทธิเนี่ยไม่เพิ่ม แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับก็คือในเรื่องของการแข่งขันเนี่ย มันจะไม่ไหวนะครับฉะนั้นถ้า นะครับเราพิจารณาจากตรงเนี้ยนะครับณจุดเนี้ยก็ถือว่ามันเป็นหุ้นที่มันเกินมูลค่าไปอยู่นะครับในส่วนของกำไรที่บริษัททำได้เพราะมันมีรูรั่วเยอะนะครับ ผมชอบที่ว่ารายได้อยู่ที่ 130,000 นะครับ 134,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ 4,088 ล้านเนี่ยนะครับแล้วก็กำไรสุทธิ1,000 ล้านเนี่ยดีกว่ารายได้ 226,383 ล้านแต่รายได้อยู่ที่ 1,021 ล้านอันนี้ไม่ work นะครับอันนี้ฝีมือถือว่าสอบตกนะครับสอบตก เพราะถ้าเทียบกันแล้วถ้ารายได้ระดับ 200,000 กว่าล้านนะครับกำไรสุทธิมันได้อยู่สัก 1,500 ล้านอย่างเงี้ยนะครับ 1,500 ล้านก็จะน่ารักมากอันนี้มันใช้ไม่ได้นะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับอันนี้ในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหาร ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับไม่ได้ดีมากอะไรนะครับไม่ได้ยอดเยี่ยมนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานการจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างเราก็ไปดูนะครับบรรทัดสุดท้ายเนี่ยการจ่ายปันผลนะครับอยู่ที่ 3% 1% กว่า 4% กว่า ไม่เฉลี่ยแล้วมันไม่ถึง 5% นะครับอันนี้ก็ต่ำกว่า 5% อยู่นะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นแพงอยู่นะครับ อันนี้ถ้าสัก 7% อะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจอยู่นะครับ 5% 6% 7% อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยังมองขั้นต่ำไว้ที่ 5% เลยนะครับอันนี้ถ้าเรามองจากจุดนี้ก็ถือว่ายังเป็นหุ้นแพงอยู่นะครับคราวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพิจารณานะครับก็เราก็พิจารณาประมาณนี้นะครับส่วนท่านใดสนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของรายงานประจำปีนะครับสำหรับหุ้น PT นะครับสาขาก็เยอะนะครับแล้วก็การเติมน้ำมันนะครับ จากผู้ใช้จริงนี่ก็ มีการนะครับให้เต็มนะครับ ซื้อ1ลิตรก็ได้น้ำมัน1ลิตรเต็มๆอย่างเงี้ยไม่มีฟองอากาศไม่มีการหมกเม็ดอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เวลาเทียบกับเจ้าหลายๆเจ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องพิจารณาว่าเอ๊ะเขาก็มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอยู่นะครับแต่ว่างบการเงินก็ว่ากันไปตามนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับขอเพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง